อะไรนะลูก
แต่ก็มันจะมีอีกไหม
สติกเกอร์เวนเจอร์เหรอเดี๋ยวป้าไปหาก่อนนะ ชอบแปะสติกเกอร์เวนเจอร์ ฮีโร่ของไทก้านี่ เป็นฮีโร่ของไทก้าเดี๋ยวป้าไปดูก่อน <laughs> มาแล้ว ฉันเป็นทอเทพเจ้าสายฟ้าชุดเดียวกับเธอเลยนะ
มีอีกตัวไหมนะ
มีอีกตัวไหมอ่ะป้าไปดูก่อน อยากให้ป้าเป็นตัวอะไร
ไปเจ้าแม่
สไปเดอร์แมนเหรอ หาก่อน
นี่จะไปให้ป๊าดู
สไปเดอร์แมนก็มาจ้า มาแล้วจ้าสไปเดอร์แมนของนายอ่ะ ตัวกินไก่ ก็คือตัวกินไก่นะเนี่ย ดูนู่น กินไปกี่แท่งแล้วไอติมอ่ะ นะ โลก กินไปกี่แท่งแล้วไอติมอ่ะ กินทั้งวันนะครับผม ดูหัวเตียง วันนี้กินนมไปกี่ขวดละ
สอง
<laughs> วันนี้ง่วงเร็วฮะ
แล้วกินไอติม3แห่ง
โอ้โห แล้วกินกัมมี่ไปกี่ชิ้น
หนึ่งชิ้น
แล้วกินข้าวไปกี่จาน
หนึ่ง
ขาหายยังครับขาหายยัง วันนี้นะครับไทก้ามีเหตุการณ์สะเทือนขวัญนะครับ ค้อนทอเทพเจ้าสายฟ้าใช่ไหม ขว้างลงพื้น แล้วเขวี้ยงโดนตีนตัวเอง <laughs> ขาแหกเลย มันหายยังลูก
ดี จังมากเลย
วันนี้ถ้าจะหลับเร็วคืนวันศุกร์ โถชีวิตวัยรุ่นอย่างกู นอนแค่2 ทุ่ม กินนมเสร็จละอ่ะ ทำอะไร
อ้าวอยากกิน
กินอะไรนะ เลหมด จะกินเลเหรอ เรื่องเศร้า พ่อเอาเลไปกิน เอาลงไปหยิบปะลงไปหยิบปะ ลงไปหยิบปะ ป้าเดี๋ยวป้าลงไปหยิบปะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาไหมครับ ป้าสอนว่าไง
ไม่
ขนมมีเยอะแยะไม่กิน
กินน้ำแหละ ว้าว
กินขนมให้หมดก่อนสิครับลูก แล้วลูกก็แปรงทีเดียว มีที่ไหนกินใบแปรงไป อร่อยนะ มันเผ็ดมากนะ แต่กล้ากินไหวเปล่าเนี่ย มันโซสไปซี่นะ
ไปเปิด วิหารให้หน่อยค่ะ
แปรงฟันให้เสร็จสิลูกเราจะได้นอนแล้ว
เปิดหน่อย ค่ะ
ลูกก็แปรงฟันเดี๋ยวลูกกินให้เสร็จแล้วก็แปรงฟัน ท่าทางจะไม่อิ่มง่ายๆนะ
ป้าเปิดให้หน่อยค่ะ
ใครให้เอาขนมขึ้นมาบนเตียงอะฮะ ฮะ ฮะ
แวะอะไรกับปาปิก้าครับ ป้าเปิดให้หน่อยครับ
ไม่เคย